กลับมาอีกครั้งกับ How much am I spending EP นี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวจันทบุรีฉบับย่อ 2 วัน 1 คืน ภายใน 10 นาที ตามมาดูกันเลย เราเริ่มเดินทางจากกรุงเทพประมาณบ่าย 3นะ ถึงที่พักที่จันทบุรีก็ประมาณ 2 ทุ่มครึ่งละ ที่พักชื่อว่ารังสิยาบูติคโฮเทล ราคาที่พักที่นี่ไม่แพงนะทุกคน เฉลี่ยแล้วตกคนละ 800 บาทต่อคืน เข้าไปดูภายในห้องพักกัน ห้องพักกว้างขวางจัดแบ่งสัดส่วนได้ดีนะ เราพักกัน 3 คนน่ะ มีเตียงเสริม 1 เตียง ไม่รู้สึกว่าคับแคบเลยทุกคน ห้องกว้างมาก เมื่อคืนมาถึงมืดไปหน่อยก็เลยยังไม่ได้พาทัวร์รอบๆโรงแรมนะ เช้านี้เดี๋ยวเราจะพาเดินรอบๆโรงแรม โรงแรมเขาจัดตกแต่งด้วยสถาปัตยกรรมแบบฉบับบูติกนะ การมาพักที่เนี่ยให้อารมณ์เหมือนมาพักหอศิลป์เลย รอบๆโรงแรมก็มีจุดให้ถ่ายรูปหลายจุด ไปค่ะ หลังจากเพลิดเพลินกับการชมบรรยากาศโรงแรมแล้ว เช้านี้เราจะพาไปทานอาหารร้านเด็ดในตำนานครองใจชาวจันทร์มานานนับ10 ปีก็คือร้านครัวลุงเชย เมนูที่พลาดไม่ได้เลยสำหรับร้านครัวลุงเชยก็คือ แกงหมูชมวง ปลาเห็ดโคนทอด ส่วนเมนูอื่นๆก็คือสั่งด้วยความหิวนะ สำหรับมื้อนี้หมดไปคนละ 340 บาท อิ่มของคาวแล้วก็ต้องตามหาร้านกาแฟชิคๆ นั่งพักกันสักหน่อย มาทะเลทั้งทีเราจะเลือกร้านธรรมดาธรรมดาไม่ได้ พวกเราเลือกร้านสกายวิวคาเฟ่เกาะเปิดอำเภอแหลมสิงห์ เป็นร้านกาแฟหลักร้อยวิวหลักล้านตั้งอยู่ที่วัดเกาะเปิดนะ เราก็แวะไปไหว้พระเพื่อเป็นสิริมงคลก่อน หลังจากนั้นก็เดินขึ้นเขาไปประมาณ 200 เมตรก็จะเจอร้านนี้ ร้านนี้มี signature ตรงมุมบันไดด้านบนดาดฟ้า เดี๋ยวพาขึ้นไปดูกัน ถ้ามาแล้วไม่ได้ถ่ายรูปมุมนี้ถือว่ามาไม่ถึงนะ สำหรับร้านนี้กาแฟรสชาติดี หมดเงินไปคนละประมาณ 100 บาทจ้า หลังจากทานอาหารครบทั้งคาวทั้งหวานแล้ว กลับเข้าตัวเมืองไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะกัน แต่ระหว่างทางขับรถผ่านตลาดพลอย ก็เลยอยากลองแวะกันดู มาถึงจันทบุรีทั้งทีจะพลาดได้ไง ตอนเราไปตลาดก็เป็นช่วงเย็นแล้วนะ ตลาดน่าจะวายแล้วแหละ เพราะว่าคนน้อยมากแล้ว เราก็เลยมุ่งหน้าไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เป็นสวนสาธารณะที่มีพื้นที่ 300 ไร่ มีบึงล้อมรอบ บรรยากาศร่มรื่น มีต้นไม้เยอะมาก และมีการจัดการสวนสวยงามเหมาะสำหรับออกกำลังกายและพักผ่อน แค่นั่งเฉยๆดูผู้คนออกกำลังกายเดินผ่านไปผ่านมาก็รู้สึกได้พักผ่อนแล้ว เวลาล่วงเลยมาจนถึงมื้อค่ำ เราวางแผนกันว่าจะไปทานร้านอาหารใกล้ที่พัก เป็นร้านแนวผับแอนด์รีสอร์ทชื่อร้านเคลเวอร์ ช่วงกลางวันจะเปิดเป็นร้านกาแฟ ส่วนกลางคืนจะเป็นร้านอาหาร ที่สำคัญนะ มีน้องแมวมาต้อนรับอยู่เต็มร้านเลย น่ารักมาก เช้าอีกวันพวกเรายืมจักรยานของที่พักนะ เพื่อปั่นไปตลาดที่ใกล้ๆที่พัก ชื่อตลาดว่าตลาดสวนมะม่วง เป็นตลาดเช้าที่มีของกินหลากหลายมาก เริ่มจากขนมตาลร้อนๆจากเตา กลิ่นหอมน่าทานไม่ซื้อไม่ได้แล้ว เดินต่อมาร้านข้างๆ ร้อนไม่แพ้กัน ขนมครกที่ยังไม่แคะ เดินแวะซื้อของกินเพลินๆ อยากจะหาร้านอาหารเช้าเด็ดๆ ก็เลยแวะถามคนท้องถิ่นแถวนั้นนะ ทุกคนแนะนำให้ไปร้านผัดไทย ทางเราก็ไม่พลาดมุ่งตรงไปยังร้าน แต่บุญบาปจ้า ร้านปิด เปิดพรุ่งนี้ คุณลุงบอกค่อยมาใหม่พรุ่งนี้ แต่พวกหนูต้องกลับแล้วค่ะคุณลุง ทำได้แค่ถ่ายรูปหน้าร้านไว้ ไว้ตามมากินรอบหน้าถ้ามีโอกาส หลังจากพลาดร้านผัดไทยก็เลยหาเป้าหมายใหม่ เจอร้านโจ๊กข้าวกล้อง 3 คนหันหน้ามองกันต้องแวะแล้วค่ะเพื่อน เบ็ดเสร็จหมดกันไปคนละประมาณ 100 บาทสำหรับมื้อเช้า จากนั้นปั่นจักรยานกลับที่พัก อาบน้ำแต่งตัว ก่อนกลับมาแวะชุมชนริมน้ำจันทบูร ชุมชนเก่าแก่ริมแม่น้ำจันทบุรี เป็นชุมชนเก่าแก่ของชาวจีนและญวนที่อพยพมาตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ต่อมาได้พัฒนามาเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจและการค้าของจันทบุรีที่สำคัญแห่งหนึ่งในสมัยรัชกาลที่ 5 เดินเข้ามาก็จะเจอขนมของฝากเต็มไปหมด ที่เราเห็นเยอะๆก็จะเป็นขนมไข่กรอบ และอีกอย่างที่เจอบ่อยคือมะปิด รสชาติจะคล้ายๆส้มจี๊ด และที่สำคัญมาจันทบุรีจะพลาดชิมก๋วยเตี๋ยวไม่ได้ เราก็เลยจัดกันไปเลย 2 ร้านจุกๆ มีทั้งก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเลและก๋วยเตี๋ยวกั้ง รสชาติดีไม่ต้องปรุงเพิ่ม หลังจากอิ่มท้องแล้วก็เดินช้อปปิ้งต่อกันอีกนิดหน่อย และพลาดไม่ได้ที่จะต้องแวะร้านคาเฟ่ ร้านแรกชื่อร้าน Concept at ฉัน ที่นี่เด่นเรื่องชาเขียวและไอศครีม ไอศครีมเนื้อละเอียด นุ่ม รสชาติดีไม่หวานมาก ร้านตกแต่งเก๋ๆ วิวสวยนั่งชิล มี 2 โซนนะ ทั้ง indoor และ outdoor ด้านหลังเป็นวิวติดริมแม่น้ำ ยังไม่จบสำหรับคาเฟ่ขอแวะอีกร้านจ้า ชื่อร้านชงดี by CAP เป็นคาเฟ่ที่ซ่อนตัวอยู่ภายในบ้านพักประวัติศาสตร์ บุญยัตถิติวิลล่า บรรยากาศภายในร้านตกแต่งแบบจีนจีนเรโทรเรโทรใส่กี่เพ้ามาถ่ายรูปก็ยังได้นะ ก่อนกลับขอแวะโบสถ์วัดแม่พระปฏิสนธินิรมน หรืออาสนวิหารพระแม่ปฏิสนธินิรมน ซึ่งเป็นโบสถ์ที่มีประวัติการก่อสร้างยาวนานนะถึง 275 ปีเลยทีเดียว วันนี้โอกาสดีมีจัดงานแต่งภายในโบสถ์เขาก็เลยเปิดให้เข้าไปชมได้ในช่วงเย็น แต่เนื่องจากว่าเราใส่กางเกงขาสั้นเนาะก็เลยเข้าไม่ได้ น้องที่ดูแลโบสถ์เขาก็เลยอาสาเอากล้องเรานะไปถ่ายรูปให้ต้องขอบคุณน้องมาณที่นี้ด้วย ได้เวลาเดินทางกลับแล้ว หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่สนใจที่จะมาแวะเที่ยวจันทบุรีนะ เหมือนเดิมนะ ถ้าชอบคลิปนี้รู้นะว่าต้องทำยังไง มาเดินคนเดียวไปด้วยกันกับช่อง Walking Alone Together ส่วนคลิปหน้าจะเป็นยังไง ขอคิดก่อนกับ How much am I spending?